สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ พระมาแล้ว
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
เลขตรง เป็นอย่างนี้จ้ะ บรรยากาศยามเช้านี้พี่น้องเมื่อคืน พระพิรุณโปรยปลายตกลงมาก็ทำให้มีน้ำขังตามถนน ตกประมาณ 20 นาทีแต่ว่าตกตกหยุดหยุด ไม่หนักเท่าไหร่พี่น้องแต่ก็พอได้เปียกชุ่ม พื้นถนนแล้วก็ ถ้าพูดถึงว่า ท้องนามีน้ำขัง <laughs> ไม่ต้องพูดหรอกพี่น้องเพราะว่า ไม่ได้ตกหนักขนาดนั้นแต่ว่าเราอยู่ในห้อง เสียงที่โปรยปลายตกบนหลังคาก็ดังโปรหนักพอสมควร แต่ว่าตกหนักแล้วก็หยุด <laughs> แล้วก็หายไปแล้วก็โปรมา อย่างน้อยก็ ทำให้ บรรยากาศยามเช้านี้พี่น้องอากาศเย็นสดชื่นสบายเลยฮะ ลมแต่ลมที่พัด พาฝนมาเนี่ย กลับไม่ใช่เป็นพายุฤดูร้อนพี่น้อง กลับกลายเป็นลมหนาว <laughs> ลมหนาวกลับคืนมาอีกแล้วนะฮะ ลมพัดมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนาวเย็นนะหนาวเย็นเยือกๆนะพี่น้อง เย็นเยือกๆเหมือน <laughs> เหมือนฤดูหนาว บ้านเราเนี่ยมันแปรปรวนนะกลับไปกลับมาแบบนี้พี่น้อง ถ้าฝนมาแบบเนี้ยวันนี้อากาศก็คง เย็นสบายสดชื่นทั้งวันนะพี่น้องเพราะว่า เมื่อวานก็ร้อนนะกลางวันก็ร้อนระอุอยู่นะทำท่าจะตกก็ไม่ตก นะตอนเย็นก็ปล่อยๆหน่อยหนึ่งนะวันก่อนก็ปล่อยๆนิดนึง นะเหมือนพรมน้ำมนต์นะแล้วก็หายไป ดีได้เมื่อคืนนะพี่น้องได้เมื่อคืน ช่วย ทำให้เย็นชื่นชุ่มใจ ดูเมฆหมอกวันนี้เช้านี้ แล้วก็ดูลักษณะพระอาทิตย์ ปกติเนี่ยเช้าวันนี้พี่น้องพระอาทิตย์ก็จะอยู่นู่นตรงเสา โทรศัพท์เครือข่ายมือถือ แต่วันนี้พระอาทิตย์เริ่มย้ายแล้วฮะ พระอาทิตย์ <laughs> เหมือนเมื่อวานเมื่อคืนผมพูดถึงเรื่องวงโคจรพระอาทิตย์ พระพิรุณ พระพิรุณแก้ไขฝนปุ๊บเนี่ยเห็นไหม มีการเบี่ยงทางเดินของ พระอาทิตย์จากที่อยู่ตรงเสาโทรคมนาคม พระอาทิตย์เริ่ม เดินทางมาทางฝั่งทางเหนือหน่อยหนึ่งนะฮะ จาก ตะวันออกไปตะวันตกแต่ว่าเมื่อก่อนก็เดิน ประมาณทางใต้อันนี้เริ่มเดินเฉียงมาทางเหนือแล้วฮะ ก็ มีผลทำให้ฝนตก ถ้าว่าไปก็นึกถึงเมื่อคืนที่ในรายการไลฟ์สดพอดีนะฮะ ก็ทำให้ บรรยากาศเช้านี้ เย็นชื่นสดชื่นสบายๆพี่น้องก็ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับใครที่ได้ดูได้ชมก็อย่าลืมมาอนุโมทนาสาธุในบุญใส่บาตรรับอริยทรัพย์บุญกุศลด้วยกันนะครับสวัสดีครับ